ในในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ก็มีช่วงหนึ่งที่ผมก็ได้ ได้ใคร่ครวญความจริงในเรื่องนี้นะครับก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ได้ สอนผมในเรื่องนี้ช่วยผมเข้าใจมากขึ้นในเรื่องนี้ก็คือเรื่องสันติสุขนะครับเรื่องสันติสุข เอ่อ ในยอห์นนะครับในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ดพระเยซูบอกว่าเรามอบสันติสุขไว้กับพวกเจ้า พระเยซูบอกว่าสันติสุขเรามอบสันติสุขไว้กับพวกเจ้าสันติสุขที่เราให้กับเจ้าไม่เหมือนกับที่โลกให้ ดังนั้นอย่าทุกข์ใจหรือหวาดกลัวเลย พูดมากก่อน อ่านะครับพระเยซูบอกว่าเรามอบเรามอบสันติสุขไว้กับพวกเจ้า เราคิดว่าพระเยซูเนี่ยได้มอบสันติสุขไว้ให้กับพวกเราหรือยังเอ่ย มอบไปแล้วพระเยซูถ้าถามพระเยซูพระเยซูบอกว่าสันติสุขเนี่ยให้ไปแล้ว เป็นสันติสุขแบบไหนเอ่ยไม่เหมือนกับที่โลกให้ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์หรือว่าความหวาดกลัว แต่ว่าพอเรามาดูกันเนี่ย เรามีสันติสุขไหม คำตอบก็คือ เรามีไหม เออใช่ไหมเรามีบ้างไม่มีบ้างเราก็มีสันติสุขบ้างไม่มีบ้างแล้วหลายครั้งที่สันติสุขมันไม่มีเนี่ย มันไม่มี เยอะใช่ไหมแล้วหลายครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าหลายๆครั้งเนี่ยสันติสุขที่มันหายไปเนี่ยมันก็หายไป เยอะทีเดียว พอเราเป็นลูกจ้างผมก็เห็นหลายคนเป็นลูกจ้างใช่ไหมหลายคนในที่นี่ก็เป็นลูกจ้าง พอพอเรารู้สึกว่าเจ้านายไม่เป็นธรรม เขาให้เราทำงานหนักกว่าเงินที่เขาจ่ายให้เรา เพื่อนร่วมงานก็เอาเปรียบเรา พูดลับหลังเรา เราไม่ได้รับความก้าวหน้าอย่างที่ควรจะเป็น สันติสุขของเราเป็นยังไงเอ่ย ก็ต่ำลงเราก็รู้สึกว่าชีวิตของเราไม่ค่อยมีความสุข ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหม หลายๆครั้งเราเรารู้สึกว่าผลประกอบการมันแย่มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทำให้เราแย่ลง เออเราถูกเจ้าอื่นเอารัดเอาเปรียบสถานการณ์หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป เราก็รู้สึกว่าเราก็มีความทุกข์ใจ เออเราเป็นนักเรียน เป็นยังไงบ้างเอ่ยนักเรียนเรารู้สึกว่า เพื่อนร่วมกลุ่มเอาเปรียบเราไม่ค่อยดี อาจารย์ก็โหดบางทีก็ออกข้อสอบดักหลังเราอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนเราก็ไม่ค่อยจะ มีความสุขใช่ไหมเอ่ย พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ เอ่อเพื่อนเราไม่เข้าใจเราพ่อแม่ไม่เข้าใจ เราก็ไม่ค่อยมีความสุขนะครับ เออเราเป็นคนโสดอ่ะไม่เจอคู่พระพรสักทีเราก็กระวนกระวายใจไม่ค่อยมีความสุขใจนะครับ ผมไม่ได้ว่าใครเป็นพิเศษนะครับไม่ต้อง <laughs> ไม่ได้พูดถึงใครเป็นพิเศษนะครับเออพ่อแม่ใช่ไหมลูกของเราเกเรไม่ค่อยเชื่อฟัง ไปทำอะไรที่ไม่ควรทำพ่อแม่ก็ไม่มีความไม่ค่อยมีความสุขใจนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีความสุขใจไม่ค่อยมีสันติสุขในชีวิตเราแต่ว่าพระเยซูบอกว่าไงเอ่ย เรามอบสันติสุขไว้กับ พวกเจ้า พระเยซูก็บอกว่าสันติสุขเนี่ยพระองค์ มอบไปแล้วก็มอบไปแล้วก็ไม่เหมือนกับที่โลกให้แต่ปัญหาคือว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่มีสันติสุขในชีวิตความสุขในชีวิตสันติสุขในชีวิตมันมันหายไปไหนเอ่ยทั้งทั้งที่พระเยซูก็ได้มอบไว้แล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเออผมก็ได้ใคร่ครวญได้เรื่องนี้ได้ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็แล้วก็นำมาใช้กับตัวเองนะครับ เช้าวันนี้ก็เลยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อยากจะมาพูดให้พี่น้องฟังนะครับ ความจริงอย่างหนึ่งที่ที่ผมเรียนรู้นะครับความจริงก็คือว่า เราเนี่ยไม่มีสันติสุขเพราะสิ่งต่างๆไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราอยากให้เป็นถูกไหม สิ่งต่างๆไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราอยากให้เป็นเราเป็นลูกจ้างเนี่ยเจ้านาย งานเงินเดือนเพื่อนที่ทำงานไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นเราก็ไม่มีความสุข เพื่อนของเราพ่อแม่ของเราไม่ได้เข้าใจเราอย่างที่เราอยากจะให้เป็นเราก็ไม่มีความสุข ลูกของเราก็ไม่ได้ทำตัวอย่างที่เราอยากจะให้เป็นไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่ได้เชื่อฟังพ่อแม่เราก็ไม่มีความสุข เราเป็นนักเรียนนะครับหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมชั้น เอ่ออะไรหลายๆอย่างไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราอยากจะให้เราเป็น เราเป็นเจ้าของกิจการหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่เราอยากจะให้เราเป็นเราก็ไม่มีความสุขดังนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยสันติสุขมันหายไปเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่เราเนี่ยอยากจะให้เป็นเราก็ไม่ไม่มีความสุข ถ้าเรามาสำรวจจิตใจของเราดูนะครับเมื่อเราไม่มีความสุขเออทำไมเราจึงไม่มีความสุขเราก็จะระบุได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่เราเนี่ยอยากจะให้เป็นเราก็ไม่มีความสุขนะครับถ้าเราพยายามสำรวจจิตใจเราดีๆมันก็เราจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ คือเมื่อบางสิ่งบางอย่างไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นเราก็ไม่มีความสุขสันติสุขก็หายไป ความจริงคือนะครับความจริงคือไม่มีทางที่ทุกสิ่งในโลกจะเป็นอย่างที่เราต้องการถูกไหมมันไม่มีทางเลยที่ทุกสิ่งในโลกจะเป็นอย่างที่เราต้องการทำไมเอ่ยโลกเราเนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลของความบาปเมื่อความบาปเข้ามาในสมัยของเอวาอาดัม ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของความบาปเราเป็นคนบาปไม่เอ่ย เป็น คนรอบๆตัวเราเป็นคนบาปไหม ก็เป็น เราเป็นคนบาป เรามีความบกพร่องบางประการ คนรอบตัวเราก็มีความบกพร่องบางประการ ดังนั้นเนี่ยไม่มีทางเลยที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็น แล้วถามว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นเนี่ยมันดีไหม ก็ไม่ดีอีก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความต้องการของเราหลายอย่างก็มีความบาปเจือปน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างที่ใจเราต้องการก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีอีกเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยไม่มีทางที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างที่ใจเราต้องการ แล้วพอเอ่อบางสิ่งบางอย่างไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราอยากจะให้เป็น เราก็มีความทุกข์ เราก็ไม่มีความสุข เราทำยังไงล่ะ บางทีเราก็พยายามจะช่วยตนเองด้วยวิธีทางจิตวิทยา เราพยายามจะช่วยตัวเองด้วยวิธีทางจิตวิทยา พยายามจะยอมรับมันให้ได้ เขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เจ้านายเราเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพื่อนเราเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ อะไรเงี้ย เศรษฐกิจมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ลูกเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ เงี้ย เออ เพื่อนร่วมชั้นอาจารย์ของเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วพอเราพยายามจะทำอย่างเงี้ย มันทำให้เรามีความหวังไหม ก็ไม่มี ก็พยายามที่จะไม่รู้สึกแย่จนเกินไป แต่ว่ามันก็ไม่มีความหวังว่าอะไรมันจะดีขึ้นอย่างเงี้ย ดังนั้นวิธีทาง เอ่อ วิถี วิถีแบบจิตวิทยาก็พอจะช่วยเราได้ แต่ก็ไม่ใช่สันติสุขที่พระเยซูพูดถึง เมื่อพระเยซูบอกว่าพระเยซูได้มอบสันติสุขให้กับเราเนี่ย มันไม่ใช่พยายามที่จะทำให้เรา พระเยซูไม่ได้อยากจะให้เรายอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่ใช่แค่นั้น เมื่อพระเยซูบอกว่าพระเยซูได้ให้สันติสุขกับเราแล้วเนี่ย มันดีกว่านั้นมากนะครับ มันดีกว่านั้นมาก สันติสุขที่พระเยซูพูดถึงคืออะไรเอ่ยนะครับ สันติสุขที่พระเยซูพูดถึงคือความมั่นใจ ความมั่นใจลึกๆว่าทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นจริงๆสำหรับเรา คือความมั่นใจลึกๆว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นจริงๆสำหรับเรานะครับ ในรูปแบบที่พระเจ้าอยากให้เป็น ซึ่งอาจไม่ใช่รูปแบบที่เราอยากให้เป็น หรือมองเห็นในตอนนี้ พระเยซูบอกว่าพระเยซูเนี่ยได้มอบสันติสุขให้กับเรา มันคือความมั่นใจลึกๆว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นและดีขึ้นมากๆจริงๆสำหรับเราด้วย เพียงแต่ว่ามันจะดีขึ้นสำหรับเราในแบบที่พระเจ้าอยากให้เป็น อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่พระเจ้าอยากจะเห็น แต่ว่าเรามั่นใจลึกๆได้ว่ามันจะดีขึ้นจริงๆสำหรับใครเอ่ย สำหรับเรานะครับ ไม่ได้หมายความว่าพระเยซูเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างที่เราอยากจะให้เกิดขึ้น มีคริสเตียนที่เชียร์คุณสุเทพไหม มี มีคริสเตียนที่เชียร์คุณยิ่งลักษณ์ไหม มี แล้วถ้าเกิดคริสเตียนทุกคนเนี่ยได้รับสิ่งที่พระเยซูอยากจะ หมายถึงว่าถ้าเกิดอ่ะพระเยซูทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างที่เราอยากให้เกิดขึ้น มันคงจะมั่วน่าดูถูกไหม แล้วตกลงใครเป็นนายกเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคริสเตียนทุกคนก็มีคริสเตียนที่เชียร์คุณยิ่งลักษณ์คริสเตียนที่เชียร์คุณสุเทพ ถ้าทุกคนได้รับสิ่งที่เราอยากจะได้รับโลกคงจะวุ่นน่าดู ก็มีคริสเตียนที่เชียร์แมนยูถูกไหมก็มีคริสเตียนที่เชียร์ลิเวอร์พูลแล้วพอมันแข่งกันเนี่ยเราจะยังไงล่ะถ้าคริสเตียนทุกคนได้รับสิ่งที่ตัวเองอยากได้ จริงๆแล้วเนี่ยพระเยซูก็จะ ให้สิ่งที่มันดีกับเราจริงๆนะครับแต่ว่าในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะให้เกิด แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมรับแบบทางจิตจิตวิทยาว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแหละไม่ใช่อย่างนั้น พระเยซูอยากจะให้เรารับสิ่งที่มันดีๆจริงๆดังนั้นเนี่ย สันติสุขที่พระเยซูให้เนี่ยหมายถึงว่าเรามั่นใจได้ว่าเราเนี่ยจะรับสิ่งที่ที่ดีจริงๆสำหรับเราพระเจ้าอยากจะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆแต่ไม่ใช่ ในรูปแบบที่เราอยากได้ไม่ใช่ในสิ่งที่เราอยากจะเห็นแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะเห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อพูดถึงสันติสุขที่พระเยซูอยากจะให้อย่างที่ผมขึ้นสไลด์ให้ดูเนี่ย มันทำให้เรามีความหวังแล้วมันก็ไม่ใช่ความหวังที่เลื่อนลอยเพราะเรารู้ว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นสำหรับเรามันไม่ใช่ความหวังที่เลื่อนที่ที่เลื่อนลอยเรามั่นใจได้ว่ามันจะดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันจะดีขึ้นในรูปแบบที่พระเจ้าอยากจะเห็น ไม่ใช่ดีขึ้นในรูปแบบที่เราอยากจะได้อาจจะไม่ดีขึ้นในรูปแบบที่เราอยากจะได้ก็ได้นะครับ เราได้คุยกันว่าสันติสุขเนี่ยพระเยซูได้ให้กับเราแล้วมันคืออะไรเอ่ยมันคือว่าความมั่นใจลึกๆที่เรามั่นใจได้ว่ามันจะดีขึ้นแน่ๆอาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่เราอยากจะเห็นแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราในรูปแบบที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้น คำถามก็คือว่าแล้วสันติสุขแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงพระเยซูบอกว่าพระเยซูได้ให้แล้วแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง มันจะเกิดขึ้นเมื่อ มันจะเกิดขึ้นเมื่อเรามองเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำ สันติสุขที่พระเยซูพูดถึงเนี่ยเกิดขึ้นได้ เมื่อเรามองเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำ หมายความว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีความมั่นใจลึกๆได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยมันจะดีขึ้นสำหรับเราแน่ๆจะดีขึ้นในรูปแบบที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่เราอยากจะเห็น แต่มันจะดีขึ้นกับเราแน่ๆแล้วไอ้ความมั่นใจลึกๆที่ก่อให้เกิดสันติสุขเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็เมื่อเรามองเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ที่เป็นแบบนี้คือว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้เราแล้วแต่เราเนี่ยไม่รู้สึกหรอกจนกว่าพระเจ้าจะเปิดเผยให้เรารู้สึก ยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าให้อภัยเราแล้ว เรารู้สึกตลอดเวลาไหม ไม่หลายๆครั้งเรารู้สึกว่าเออเราผิดบาปเรารู้สึกว่าเราต้องรับผลของสิ่งที่มันแย่ๆที่เราทำลงไป แต่ว่าถามว่าพระเยซูบอกว่าพระเยซูให้อภัยหรือยังเอ่ย ให้อภัยแล้วแต่เรารู้สึกตลอดไหม ไม่เราจะรู้สึกเมื่อไหร่เมื่อพระเจ้าเปิดเผยด้วยวิธีการบางอย่างใช่ไหมด้วยพระคำด้วยพระวิญญาณด้วยเหตุการณ์บางอย่างเราก็รู้สึกจริงๆพระเจ้าบอกว่าเราเนี่ยมีค่ามากๆเรารู้สึกตลอดเวลาไหมว่าเรามีค่ามากก็ไม่อีกเรารู้สึกเมื่อไหร่เมื่อพระเจ้าเปิดเผยด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่พระวิญญาณพระคำเหตุการณ์เราก็รู้ถึงจะรู้สึกว่าเออเราเนี่ยมีค่ามากๆเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ เออ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าได้ให้ได้ให้สันติสุขกับเราแล้วเป็นความมั่นใจลึกๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะดีมากๆสำหรับเรา ในอย่างที่พระเจ้าต้องการ เรารู้สึกไหมเราก็ไม่รู้สึก เราจะรู้สึกได้เมื่อไหร่ก็เมื่อพระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อเมื่อพระเจ้าเนี่ยเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยกำลัง ทำอะไรอยู่ เออผมจะยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งจากพระคัมภีร์เดิมนะครับมีมีผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่งชื่อเอลิชาเอลิชาเนี่ยก็มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งที่รับใช้เอลิชาอยู่ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์ซีเรีย ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ไม่ดีนะครับก็ส่งกองทัพเนี่ยมาล้อมเมืองที่เอลิชาอยู่ เพื่อจะจับตัวเอลิชา เอลิชาเนี่ยเขาก็เห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรเขาก็รู้ว่าเขาเนี่ยจะปลอดภัยแต่ว่าผู้รับใช้เนี่ยก็มองไม่เห็นก็กำลังเดือดเนื้อเลยเดือดเนื้อร้อนใจกระวนกระวายมากทำไงดีเอลิชาทั้งกองทัพกำลังมาล้อมเมืองไว้ ผมกับเอลิชาเนี่ย ตายแน่ๆเดี๋ยวมาอ่านตรงนี้กันนะครับ เออ จากสองพงกษัตริย์บทที่หกข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ดนะครับ เมื่อคนใช้ ผมเขียนผิดนะครับเมื่อคนใช้ของเอลิชาเนาะเมื่อคนใช้ของเอลิชาตื่นขึ้นเวลาเช้าตรู่และออกไปดูเถิดกองทัพพร้อมกับม้าและรถรบก็ล้อมเมืองไว้คนใช้บอกท่านว่าอนิจจานายของข้าพเจ้าเราจะทำอย่างไรดี ท่านก็คือเอลิชานะครับก็ตอบว่าอย่ากลัวเลยเพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขาแล้วเอลิชาก็อธิษฐานว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอทรงเบิกตาของเขาเพื่อเขาจะได้เห็นเอลิชาก็อธิษฐานเผื่อ คนใช้ให้พระเจ้าเนี่ยทำให้คนใช้เนี่ยเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ และพระผู้เป็นเจ้าทรงเบิกตาของชายหนุ่มคนนั้นและเขาก็ได้เห็นและดูเถิดที่ภูเขาเต็มไปด้วยม้าและรถรบเพลิงอยู่รอบเอลิชา คนใช้ก็กลัวว่าจะโดนต้องโดนศัตรูจับไปแน่ๆแต่พอพระเจ้าเปิดตาคนใช้เขาก็เห็นว่ามีรถรบเพลิงอยู่รอบๆเลย เขาก็ไม่กลัวละ เออ รถรบเพลิงมีอยู่จริงไหมผมก็ คิดว่าคงคงไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าเปิดตาให้คนใช้เห็นเนี่ยก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังดูแลพวกเขาอยู่ เอลิชาเห็นแต่ว่าคนใช้ไม่เห็นเอลิชาเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรกำลังดูแลอยู่ มีศัตรูมาล้อมเมืองเขาก็ไม่ได้กังวล แต่คนใช้มองไม่เห็นพระเจ้าก็เปิดตาให้คนใช้ได้เห็น ไอ้รถเพลิงเนี่ยเพื่อคนใช้จะเห็นว่าสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำเนี่ยคืออะไรพระเจ้ากำลังดูแลอยู่เขาก็ไม่กังวลนะครับ หลายๆครั้งเมื่อ เมื่อเรากังวลเมื่อเมื่อไม่มีสันติสุขเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะอธิษฐานนะครับก็คือสิ่งนี้ ขอพระเจ้าเนี่ยช่วยให้เราเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังทำอะไร และเมื่อเราเห็นเนี่ยสันติสุขในใจก็ จะเกิดขึ้นดังนั้นเมื่อเมื่อเรามีปัญหามากมายที่ปัญหาต่างๆสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นแล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็ขโมยสันติสุขในใจของเราไป เราน่าจะอธิษฐานว่าขอให้ข้าพระองค์เห็นว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่เพื่อสันติสุขจะเกิดขึ้นในใจของข้าพระองค์เมื่อเราขาดแคลนสันติสุขในเรื่องอะไรก็ตามนะครับเราน่าจะอธิษฐานว่า ขอพระเจ้าช่วยให้ข้าพระองค์เห็นว่าพระองค์เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เพื่อสันติสุขจะเกิดขึ้นในใจของข้าพระองค์ เออจากประสบการณ์ของผมนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นว่า เมื่อผมไม่มีความสุขในชีวิตเนี่ยและผมเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยมันทำให้ผมมีสันติสุขในใจจริงๆเหตุการณ์อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยน ความสะดวกสบายก็อาจจะยังแย่ลงเอ่อสิ่งที่มันทำให้เป็นปัญหาก็ยังยังมีเหมือนเดิม แต่เมื่อผมเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรเนี่ยใจก็มีสันติสุขและก็มีความมั่นใจลึกๆว่ามันจะดีแน่ๆมันจะดีแน่ๆเป็นความหวังที่ แทบจะจับต้องได้นะมันจะดีแน่ๆ สันติสุขก็เกิดขึ้นในใจมีความหวังเพราะมั่นใจจริงๆว่ามันจะต้องดีแน่ๆเพียงแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีในรูปแบบไหนก็รู้ว่ามันจะดีในรูปแบบที่พระเจ้าอยากจะให้เป็นอาจจะไม่เป็นในรูปแบบที่ผมอยากจะให้เป็นก็ได้นะครับ เมื่อเราอธิษฐานขอพระเจ้าทำให้เราเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยพระเจ้าก็จะทำให้เราเห็นนะครับว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ พระเจ้าอาจจะทำให้เราเห็นว่า พระเจ้ากำลังเปลี่ยนเราอยู่ในบางเรื่อง พระเจ้าอาจจะเปิดเผยเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเจ้ากำลังเปลี่ยนคนอื่นอยู่ในบางเรื่อง พระเจ้าอาจจะเปิดเผยให้เราเห็นว่า พระเจ้ากำลังทำบางอย่าง อยู่เช่นปกป้องคุ้มครองเรา พระเจ้าจะทำให้เราเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำบางอย่างอยู่เพื่อเตรียมสำหรับอนาคตที่จะดีขึ้นของเรา พระเจ้าจะทำให้เราเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงคนอื่น อาจจะปกป้องคุ้มครอง หรือจะอาจจะทำบางอย่างเพื่อเตรียมสำหรับอนาคตของเรา ช่วงช่วง เอ่อสองปีที่ผ่านมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเออสันติสุขของผมก็ก็หายไปเยอะอยู่ เพราะว่า เออ มันก็เป็นปีที่ที่การเงินของครอบครัวเราก็ก็แย่ทีเดียวก็ตึงมืออยู่สันติสุขก็หายไป เยอะทีเดียวเอ่อก่อนที่ผมจะมา ทำงานที่เชียงใหม่ ผมก็ชอบตกปลาทะเลมากนะครับ ในช่วง สามสี่ ปีที่แล้วเราก็มีเงินเยอะ ผมก็สามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินถูกๆเนี่ยบินจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตเนี่ยไปตกปลา สองสาม วันแล้วก็กลับ ก็ก็มีเงินเยอะอยู่ก็สามารถทำได้ปีละ สามสี่ ครั้ง แต่ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเงินก็ก็ค่อนข้างจะแย่ ก็ไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้นะครับ ก็มีเงินเหลือเพียงพอที่จะใช้กับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตแค่นั้น ก็ไปตกปลาไม่ได้ ก็เริ่มรู้สึกแย่โหพระเจ้าถ้าไปตกปลาไม่ได้จะอยู่เชียงใหม่ต่อไปไหวไหมนี่ ก็เริ่มรู้สึกโอดครวญกับพระเจ้านะครับ แล้วก็ภรรยาก็มีความสุขดี เพราะว่าการพักผ่อนของเปิ้ลนี่คือการไปห้าง เชียงเชียงใหม่เลยนะ เซ็นทรัลเฟสติวัลก็เปิด โอ้พรอมินาด้าเดี๋ยวเมย่าก็จะเปิดอีก มีเงินเท่าเดิมเปิ้ลก็ happy มากขึ้น ผมรู้สึกโอ้มันไม่ยุติธรรม ภรรยาก็มีความสุขกับการไปห้างไปเดินเล่นห้างไปร้านกาแฟ แต่ผมก็ไปตกปลาไม่ได้ ก็รู้สึกก็รู้สึกแย่นะครับ ทีนี้ก็ก็เลยอธิษฐานขอให้พระเจ้าเปิดเผยให้เห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ พระเจ้าก็เปิดเผยให้เห็นนะครับ ว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังทำสองอย่างในใจผม อันแรกเนี่ยพระเจ้าอยากจะให้ผมเนี่ยให้ความสำคัญกับการรับใช้มากกว่าการตกปลา หมายถึงว่าจะตกปลาได้หรือไม่ได้ไปตกปลา ก็น่าจะมีความสุขกับการรับใช้ พระเจ้าก็ ทำให้ผมรู้ว่าพระเจ้าอยากจะให้ผมเนี่ยให้ความสำคัญกับการรับใช้พระเจ้ามากกว่าการตกปลา อันที่สองพระเจ้าอยากจะให้ผมเนี่ยอุทิศตนรับใช้ภรรยา โอเคภรรยามีความสุขก็ ก็ ก็เป็นความสุขของผมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก็รู้ว่าเออมีสองอย่างที่พระเจ้าอยากจะทำในใจของผม แล้วพระเจ้าก็เปิดเผยว่าอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำเพราะไม่มีเงินก็คือให้เราเนี่ย homeschool ลูก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามีตังค์เราคงไม่ส่งเราคงไม่ homeschool ลูกเพราะมันเหนื่อย คงจะส่งลูกไปโรงเรียนที่มันแพงๆดีๆ แต่ก็ไม่มีตังค์ส่งลูกไปโรงเรียนแพงๆดีๆ ก็เลย homeschool ลูกนะครับ พระเจ้าก็บอกว่าเนี่ย ในช่วงนี้สิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำเนี่ยคือสามสิ่งนี้อยากจะให้ผม homeschool ลูกเปลี่ยนแปลงจิตใจในสองเรื่อง แล้วพอผมเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรเนี่ย มันก็มีสันติสุขในใจ สันติสุขก็เริ่มเข้ามาในใจ ก็มีสันติสุข ก็ยังเหนื่อยกับการ homeschool เหมือนเดิม ก็ยังไม่ได้ไปตกปลาเหมือนเดิม แต่ว่าแต่เริ่มเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างในใจที่เริ่มเปลี่ยนแปลง ก็ทุกๆครั้งที่เห็นเปิ้ลไปเที่ยวห้างมีความสุขก็มีความสุขกับเปิ้ลด้วยนะครับ อันที่สองก็คือว่า เออไอความคิดความรู้สึกที่ว่าถ้าไม่ตกปลาจะอยู่ไม่ได้เนี่ยมันหายไป เมื่อก่อนเนี่ยผมมีเพื่อนตกปลาชื่อมาร์คอยู่ที่พังงาก็ส่งรูปมาให้เปิดอีเมลเห็นรูปอยู่ไม่ได้ละ <laughs> มันอยู่ไม่ได้นะครับมัน <laughs> รู้สึกเฮ้ยอะไรอย่างนี้นะครับ ช่วงหลังพอเห็นรูปอ๋อเหรอมาร์ค I'm happy for you ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไอความกระหายในการไปตกปลาเนี่ยมันน้อยลงไปเยอะก็รู้สึกเออไปตกก็ได้ไม่ตกก็ได้มันรู้สึกมีมีความสุขมากขึ้นกับชีวิตถ้าได้ไปตกปลาก็ happy ได้ปลาก็ happy ไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไปตกปลาก็โอเค ก็ก็รู้สึกว่าจิตใจของเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปให้การรับใช้พระเจ้าเนี่ยมาเป็นความสุขในชีวิต มากขึ้นนะครับแล้วพอมา homeschool ลูกเนี่ยก็เห็นว่าเออ เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ที่ทำ homeschool ด้วยกันแล้วเริ่มมีโอกาสที่คุยเรื่องพระเจ้าให้กับพวกเขาฟัง มีมีพ่อแม่อยู่คู่หนึ่งที่เขาก็มีปัญหามากๆเราก็ได้มีโอกาสไปช่วยเขาก็เริ่มเห็นถึงว่าพระเจ้าเนี่ยให้เราทำ homeschool เพราะอะไรนะครับ มันก็เริ่มมีความสุขมากขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือว่าถึงแม้ว่า อะไรยังไม่เปลี่ยนแปลงไปมากในในในสถานการณ์การเงินเนี่ยแต่ว่าความมั่นใจลึกๆว่าวันหนึ่งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยมันก็มีอยู่ในใจเพราะอะไรเอ่ยเพราะเริ่มเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเออผมก็อยากจะบอกพี่น้องว่าพระเยซูเนี่ยได้ให้สันติสุขกับพวกเราไว้แล้ว ได้ให้แล้ว แต่สันติสุขนั้นเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกจริงๆในใจก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมองเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไร ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราไม่มีสันติสุข สิ่งที่เราควรจะอธิษฐานก็คือว่าขอให้พระเจ้าได้เห็นว่าช่วงนี้พระเจ้ากำลังทำอะไรผมเชื่อว่าเมื่อเราเห็น เมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าจะทำให้เราเห็นเมื่อเราเห็นเราจะมีสันติสุขในใจไม่ว่าสถานการณ์จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่แต่ว่าวันหนึ่งสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงแน่ๆและเราจะมีสันติสุขเพราะเรารู้ลึกๆในใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงและจะดีขึ้นในแบบที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่ในแบบที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นก็ได้นะครับ เออเดี๋ยวเราจะทำพิธีมหาสนิทด้วยกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เออเราทำพิธีนี้เพื่อจะระลึกถึงการที่พระเจ้าเนี่ยอภัยบาปให้เรา ผมเชื่อว่าเมื่อพระเจ้าอภัยบาปให้เราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราได้รับมากๆหลังจากการ รับการอภัยบาปก็คือสันติสุขในชีวิตนะครับดังนั้นให้พี่น้องเอ่อ ทยอยออกมารับขนมปังแล้วก็น้ำองุ่นด้วยกันนะครับ เอ่อให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเยซูด้วยกันนะครับสำหรับพระกายและก็พระโลหิตของพระเยซูที่ล้างบาปให้กับเรา และขอบคุณพระเยซูที่พระโลหิตและก็พระกายของพระองค์ได้ ล้างบาปให้กับเราเราเป็นคนที่ พ้นจากการถูกลงโทษจากพระเจ้าเพราะว่า พระกายและพระโลหิตบนไม้กางเขนของพระองค์ได้ทำสิ่งนี้เพื่อเรา ขอให้เราได้ รับประทานขนมปังแล้วก็น้ำองุ่นนะครับเพื่อระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูได้ทำเพื่อเรา เออในเวลานี้นะครับผมก็อยากจะให้พวกเราได้ ได้นึกถึงสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยกำลังไม่มีสันติสุขในในเวลานี้นะครับ แล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเรามองเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ อธิษฐานให้พระเจ้าได้ช่วยเราเห็นว่าเรากำลังทำพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะครับและขอทีมนมัสการ
สันติสุข สันติสุขของพระคริสต์ให้แก่ท่าน เป็นสันติสุขที่โลก ไม่อาจให้ เป็นสันติสุขที่โลกไม่สามารถเข้าใจ สันติสุข ดำรงอยู่ สันติสุขที่พระคริสต์ มอบให้ เป็นสันติสุข เป็นสันติสุขที่โลกไม่สามารถเข้าใจ สันติสุข ดำรงอยู่ สันติสุข ที่พระคริสต์ มอบให้
พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่พระเจ้าเป็นสันติสุขในชีวิตของเรา สิ่งต่างๆอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดหรือว่าเราตั้งใจหรือเราอยากให้เป็นพระเจ้า แต่มันไม่เป็นไรค่ะพระเจ้า เพราะว่าสันติสุขของพระเจ้าที่พระเจ้าให้นั้นมันมากมายและยิ่งเกินกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราพระเจ้าค่ะ ลูกขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่สันติสุขนั้นไม่ได้มาจากสถานการณ์ สันติสุขที่พระเจ้าให้นั้นไม่ได้มาจากคน สันติสุขที่พระเจ้าให้นั้นไม่ได้มาจากสิ่งของที่เรามีพระเจ้า แต่สันติสุขที่พระเจ้าให้นั้น มันมาจากข้างในจากพระองค์จากพระคริสต์ค่ะพระเจ้า จากจิตใจภายใน ที่พระคริสต์ดำรงอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับสันติสุขที่พระเจ้าให้กับเรา มันไม่มีอะไรที่จะเหมือนกับสันติสุขที่พระเจ้าให้ และไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าการที่เราได้พบกับสันติสุขในพระองค์ พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับวันนี้ที่เราได้มา รับสันติสุขของพระเจ้าร่วมกัน ขอพระเจ้าให้เรานั้นได้มีความ มั่นใจในสันติสุขที่พระเจ้าให้ทุกๆวัน ทุกเวลาพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้า และเราสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในวันนี้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ พระคำของพระเจ้านะคะสำหรับสันติสุขนะคะที่พระเจ้าให้กับเราทุกคนนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านทุกคนเลยนะคะให้มีความสุขมีสันติสุขจากพระเจ้านะคะในตลอดอาทิตย์แล้วก็ ทุกๆวันที่เดินไปกับพระองค์นะคะ เดี๋ยวเราเราไปทานอาหารด้านล่างนะคะขอเชิญพี่น้องทุกคน รับประทานอาหารข้างล่างนะคะพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ